ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นตรานางเงือก วันนี้ขอเสนอเมนูวุ้นกรอบเสียบไม้ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนเป็นระยะจนกระทั่งเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนจนน้ำตาลละลาย ลดไฟอ่อน เคี่ยวจนส่วนผสมเหนียวข้น ประมาณ 5 นาที เกร็ดความรู้การทำวุ้น ในการเคี่ยววุ้นจะทำให้วุ้นมีความข้นและทำให้เกิดเกล็ดน้ำตาลได้ง่ายเมื่อนำไปผึ่งแดด จะได้เกล็ดน้ำตาลที่สม่ำเสมอกัน แบ่งส่วนผสมที่ได้ออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ 1 ผสมสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลคนให้เข้ากัน ส่วนที่ 2 ผสมสีผสมอาหารสีชมพู คนให้เข้ากัน และส่วนที่ 3 ผสมสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาว คนให้เข้ากัน หยอดวุ้นแต่ละสีลงในพิมพ์ทรงกลมที่เตรียมไว้ นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี แกะออกจากพิมพ์วางบนตะแกรง นำไปผึ่งแดดประมาณ 2-3 วัน ให้บริเวณผิวด้านนอกแห้งจนน้ำตาลเกาะบริเวณรอบชิ้นวุ้น แล้วนำมาเสียบไม้เรียงสีให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูวุ้นกรอบเสียบไม้ เมนูโดนใจจากผงวุ้นตรานางเงือก